สวัสดีครับพี่น้องพบเจอกันกับนายฮ้อยเคนคือเก่าครับ วันนี้ผมพาออกมาทงให้ทงนะครับ ในช่วงเวลาอยู่ประมาณห้าโมงแล้วครับผมออกว่าจะออกมาหา ยิงนกลงเบิงเนาะครับเนาะหาอยู่หากินลงเบิง สิมีไห่บ่เนาะครับพี่น้อง คนครับนกตัวหนึ่งอยู่ตรงเทิงเทิงพุ่นนะ เดี๋ยวมันอยู่ใกล้บ้านครับโอ้นกเขาพี่น้อง นกเขา นกเขาครับพี่น้อง แต่มันอยู่นี่ อากาศเริ่มเย็นครับพี่น้องมันเลยเป็นแบบนี้ หนาวอย่างคักเลยทั้งเย็นทั้งหนาวทั้งลมครับมื้อนี้ มันสิมีไห่บ่บุ ฟังท่านนี่เพิ่นวานทัวครับผม เพิ่นวานทัววัน สิมีนกบินบ่ ออกมาลองเบิ่งเนาะครับเนาะ แสงบ่มีแล้วมันสิมีบ่นกจังวะเอารอติดตามเบิ่งครับ ว่ามันสิมีนกบ่ นกครับพี่น้องเอ้ย นะ เบิ่งนะครับ นะ กลับบ้านกัน กลับแล้วเพิ่น ลองเบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะขามันได้ นี่ก็ช่วงห้าโมงแล้วครับผมก็บ่มั่นใจให้กันว่ามันสิมีนกบ่ เพราะว่าหม่องนี่หม่องในห้อย ที่เคยมาครับ นกมันสิมาก่อบ่ ดังข่อยแท้ อืม มันมีลมนำครับพี่น้องจักสิจังใดวะ เสียงลม บ่ต้องห่วงเลย โอ้คือเงียบแท้พี่น้อง มิดซ้อยม้อยเลยครับพี่น้อง มันเป็นจั่งซี้ มื้อนี้ มื้อนี้มันบ่ลมนำ เอ้ย มื้อนี้มันบ่อันนี้นำครับ มัน เงียบปิดเลย มันอากาศมันเย็น รอเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ค่ามันเข้า เสียงหยังน้อ เสียงนกครับพี่น้อง เสียงนกอยู่ทางใดบุ มิดซ้อยม้อยเลย ได้บ่น้อมื้อนี้น้อ ได้มาแต้มหนึ่งเลยครับพี่น้องจักนกหยัง ที่เขามาอีกบ่ เดี๋ยวผมไปเก็บนกตัวนั้นก่อนครับ ได้อยู่ครับพี่น้องในนกน้อยตัวหนึ่งเลยเดี๋ยวผมสมใจเบิ่งเด้อ ครับ ยิงอยู่พุ่นแล้วครับผมพี่น้อง ช่วงนี้ครับ มืดเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยสิได้อีกบ่น้อยจากตัวไปพี่น้องค่ำนะครับขอเดินทางกลับบ้านก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้เลาะทิวป่าไผ่ครับผม ย่างมาทิวป่าไผ่ฟังทั้งนี้แหละ มันมืดแล้วฟังทั้งนั้นเป็นตีนเขา ย่างมาครับผมมันเลย เสียเวลาแน่ ไปพี่น้อง พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับนอกคลิปนี้ก็ ขอ สวัสดีครับ รักษาสุขภาพ ให้ดีด้วยครับช่วงนี้อากาศหนาวสวัสดีครับผม